สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแนะนำ การ ติดตั้งเทอร์โบไทม์เมอร์นะครับ รุ่น SKS Type O หรือ Type Zero ครับ ก่อนอื่นนะครับ ในไททันนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆตัดสาย ที่ มีปลั๊กออกนะครับ เพราะว่าไททันมันไม่มีปลั๊กตัวนี้ เราต้องตัดสายออก จะมีอยู่ ประมาณนี้ครับ มีอยู่ 5 สาย สายสีแดงคือไฟแช่นะครับ ไฟแช่ สายสีน้ำเงินคือไฟ ACC นะครับ ACC สายสีเขียว คือไฟ on เวลาสตาร์ท ที่ไฟโชว์อย่างนี้ครับ สายสีเขียว ครับ ให้เพื่อนๆเอาสายสีแดงซึ่งเป็นสายไฟแช่ จำมาที่สายสีฟ้าหรือสีฟ้าขาวนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินซึ่งเป็นไฟ ACC ให้ใส่ สายสีฟ้า สีฟ้าล้วนนะครับ สายสีเขียวให้เพื่อนๆต่อไปที่สายสีฟ้าเหมือนกัน แต่เป็นสีฟ้าดำนะครับ สายสีดำแล้วก็สายสี เทา ให้ลงกาวไปเลย นะครับ พอจะเข้าใจไหมครับ พอจะนึกภาพออกไหมครับเอานึกภาพตามผมนะครับ ปกติสายสีเทาจะเป็นสายเบรกมือ ซึ่งเราไม่ต่อกับเบรกมือก็ได้ เราเอามาลงกาวเลยนะครับ กล่องก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ครับ ประมาณนี้ สายสีแดง เข้าสายสีฟ้าขาวนะครับ ซึ่งเป็นสายไฟแช่ สายสีน้ำเงินเข้าสายสี ฟ้าล้วน ซึ่งเป็นไฟ ACC ไฟ เปิดสวิตช์นะครับ แล้วก็สายสีเขียวให้เพื่อนๆจำไปที่ สายสีฟ้าดำนะครับ ไม่จำเป็นต้องต่อที่คอตรงนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องต่อที่คอตัวนี้ เพราะว่า เราไม่อยากบากสายหลายที่นะครับ ก็เลยต่อที่แผงฟิวเลย มันจะดูเป็นจุดเดียวแล้วก็เวลาแก้ไขมันแก้ไขง่ายนะครับ ก่อนอื่นลองให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ เทอร์โบไทม์เมอร์ก็จะประมาณนี้ครับเวลาเปิดแล้ว ครับ ผมตั้งไว้ 30 วินะครับ 30 วินาที เครื่องครับ กระชากนิดนึงนะครับ ล็อกรถได้ปกตินะครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ